คุณหมอมาเลยครับคุณหมอด้านนี้เลยครับเจ๊คนนี้ครับจัดการเลยครับ
เอ้ย เอ้ย
หมอขอตรวจหน่อยนะครับ
เอ้ย อะไรอย่ามาแตะต้องตัวฉันฉันไม่ได้ป่วย
คุณหมอไม่ต้องฟังครับรักษาเลยครับ
โอ๊ย
ครับขออนุญาตนะครับ
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉัน
เออครับ
คุณหมอครับคนไข้อาการแบบนี้เขาเป็นโรคอะไรครับ
ง่ายๆเลยครับคือเป็นโรคดื้อรักษายาก หมอแนะนำให้ไปหาจิตแพทย์นะครับถ้ายังไม่อยากตาย
อุ้ยตายเลยเหรอครับเจน้ำครับผมว่าเจน้ำต้องไปโรงพยาบาลแล้วครับนะครับเชื่อผมนะครับ
โอ๊ย โอ๊ยไม่ไป
เจน้ำอย่าดื้อครับเจน้ำเจน้ำยังต้องฟังผมนะครับเจน้ำอย่าดื้อครับถือนะครับเจน้ำเจน้ำ
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ฉันไม่ไปฉันบอกแล้วไงว่า
เฮ้ย
ฟังผม
ฉันไม่ไป
ไอ้สุชาติ อะไรเนี่ย
โอ้เปล่าผมผมเปล่านะครับ
นี่แกคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายเจ๊น้ำเหรอ
อ๋อ
โอ๊ย
คือ
และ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 ใครอ่ะไอ้แกนี่ใครฮะจมูกอะ
เฮ้ยไปกันใหญ่แล้วครับเขาเป็นหมอครับนี่ดูหูฟังสิครับแล้วแล้วแล้วผมก็ไม่ได้จะทำอะไรเจน้ำเลยนะครับคือเจน้ำเนี่ยเขาป่วยครับ
อ้าว
แล้วเขาดื้อครับไม่ยอมไปโรงพยาบาลครับผมก็เลยจะพาเจน้ำไปโรงพยาบาลแค่นั้นเองครับ
โทษครับเอาเอาเจ๊น้ำป่วยขนาดนี้ทำไมไม่ไปโรงพยาบาล
โอ๊ย
ทำไมไม่ไปเหรอครับเขากลัวต้องจ่ายค่ารักษาไงครับ
โอ้ย
โอ๊ยฉันไม่ไปหรอกฉันจะอดทนนี่เหลืออีกแค่ห้าชั่วโมงฉันก็จะเบิกค่ารักษาได้แล้ว
จะมาเถียงอะไรขนาดนี้เจ๊น้ำ
ฉัน ฉัน เออ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เจน้ำ
เจ๊น้ำ
เจน้ำคุณหมอ
เจ๊น้ำ
คุณหมอเขา
คุณหมอหมอ